เพลงให้ก่อนนะคะ
เสียงเข้าแล้วใช่ไหมคะ record นะคะ
ขออนุญาตไหนๆก็เก็บเสียงเดี๋ยวขอปึ๊บนิดนึงเอาไมค์ไปอยู่ตรงกลาง โอเคค่ะ เริ่มค่ะ
ดิฉันโชคดีมากนะคะ ที่ได้ค้นพบความชอบ ด้านการวาดรูปตั้งแต่วัยเด็ก ต้องขอบคุณ
แป๊บหนึ่งค่ะ โทรศัพท์ค่ะ
เดี๋ยวเพลงให้ก่อนนะคะ ตึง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  โอเคพร้อมนะคะ ดิฉันสุมณีคุณเกษมนะคะ3 2 1
ดิฉันสุมณีคุณเกษม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Suma Club นะคะ ได้ไหม
ขออีก